สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไปตามหาบ้านผีสิงที่มันซ่อนอยู่ในเมืองซากุระค่ะวิมันจะเป็นยังไงเหรอ แล้วเรานะก็จะไปล่าท้าผีด้วยเลยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปตอนกลางคืนนะคะ มันถึงจะได้ feel แบบน่ากลัวน่ากลัวหลอนๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเร่งเวลาให้เป็นตอนกลางคืนกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้ปรับเวลาให้เป็นตอนสามทุ่มแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการขับรถเพื่อตามหาบ้านผีสิงกันเลยเนาะ ก็เปิดไฟสูงไว้เลย ปิ๊บปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด บ้านผีสิงนะ เราจะลองไปตามหาแถวแถวปราสาทญี่ปุ่นดูก่อนนะคะ ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าได้ข่าวว่าบ้านผีสิงน่ะชอบอยู่ในที่กว้างๆนะเออว่าย ว่ายคือตอนนี้เนี่ยรถเรามันจะไปถึงไหมเนี่ย ถ้าคลิปนี้ว้ายยังพูดไม่จบรถก็เบรกแตกแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วมันน่ากลัวมากๆเลยนะทำไมขับรถเป็นอย่างนี้เนี่ย บรรยากาศตอนกลางคืนมันน่ากลัวมากเลย ว้ายว้ายวิเดี๋ยวรถเราจะรอดไหมโอเคค่ะ รอดอยู่ ห้ามนะ ห้ามนะ เอาล่ะ เราก็จะไปกันเลย เอออุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยอะมองเห็นแสงเป็นแสงปีศาจ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ใกล้จะถึงปราสาทญี่ปุ่นแล้วนะ ว้ายหยุดหยุด และนี่ก็คือทางไปปราสาทญี่ปุ่นหรือเปล่าอะมัน อ๋อ ปราสาทญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้นะ งั้นมันไม่น่าจะอยู่ตรงนี้มันเราต้องไปตามหาที่ที่มันกว้างกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองซูม เออ มันต้องอย่างนี้หน่อย อย่างนี้เหรอ คืออันนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันต้อง เออ มันต้องแบบนี้สิ ว้ายแต่บังคับยากมากๆเลย เดี๋ยว อ๋อ เราต้องอ้อมไปทางด้านหลัง ก็คือทางที่เรามาก็ว้ายคือตอนนี้เราขับรถแบบนี้ไม่ชินเลยอะ่ะ มันมันทำยากมากบังคับอย่างยากเลย อุ้ย <gasps> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมตรงนั้นมันมีไฟ เดี๋ยวนะ ว้าย อุ้ย คือไม่ค่อยชินทางนี้ ทำไมตรงนั้นมีไฟอ่ะ คือเราจะลองขับไปดูนะ เพราะว่าในเกมซากุระมันไม่เคยมีไฟในที่แบบนี้ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้น เฮ้ย ทำไมมันมีไฟอ่ะ แล้วอันนี้ไฟอะไรเหรอ คิดว่าเราจะต้องบินไปหรือเปล่า นี่มันมีทางตรงนี้อยู่นะ ทำไมมันถึงมีพื้นที่โล่งๆตรงนี้ ว้าย ขับรถขึ้นเขานะ โอ้โห ว้าย นั่นไง เฮ้ย มันเป็นบ้านผีสิงหรือเปล่า ว้าย เฮ้ย นี่หรือเปล่านะ บ้านผีสิงที่เรากำลังตามหาน่ะ ข้างๆเป็นสวนน้ำนะวิ คือตอนนี้นะ เออเราก็หาบ้านผีสิงเจอแล้วนะ คือมันก็มีควันลอยออกมาแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟไหม้เต็มบ้านทั่วบ้านแล้วก็มีต้นไม้นะ อ๋อ นี่ก็คือแสงที่เราเห็นค่ะ เอ้ย ที่นี่เนี่ยจะต้องเกิดเรื่องอะไรมาก่อนแน่ๆนะ แล้วก็ต้องน่าจะเคยมีคนอยู่ด้วยนะเนี่ยอุ้ยมีคราบเลือดด้วยอะ่ะ อุ้ยไฟเนี่ยไหม้ร้อนมาก อุ้ยทำไมตรงนี้มีที่ผูกคอ บ้านนี้เนี่ยต้องเกิดเหตุอะไรขึ้นหลายอย่างแน่ๆเลยนะ เฮ้ย อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยค่ะ คือเรารีบออกไปจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะมีผีไว้ทำไมเราอาบน้ำอ่ะอุ้ยคือประตูตรงนี้เขาห้ามเข้านะคะ แต่ว่าเราก็จะเข้าไปค่ะ อุ้ยโอ้คือข้าวของในบ้านกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย เหมือนจะมีถึงสองชั้นเลยนะ เฮ้ย แสบตาไฟมากเลยโอ้ ตอนนี้คือข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยอุ้ยวิตรงนี้นะมีแจกันที่คว่ำด้วยค่ะวิแจกันอันใหญ่มาก เตะแล้วก็คือมันมันจะล้มนะเนี่ยเนี่ยวิอันนี้คืออะไรอ่ะอู้ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นั่งเล่นนะ แล้วก็มีคนตายด้วย แล้วก็คนนี้นะเราเจอคนตายหนึ่งคนแล้วค่ะ ก็คือน่ากลัวมาก เขานะน่าจะตายโดยการถูกไฟเผานะโอ้แล้วก็คือเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทีวีเนี่ยกับตู้หนังสือคือล้มมากๆเลยนะวิแล้วอันนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องน้ำค่ะ เราจะมาเข้ามาดูในห้องน้ำกันนะคะว้ายผี เอ้ย เราเจออะไรอะเจอผีนะคะจะเอ๋แล้วก็ตาเป็นสีขาวค่ะวิแล้วก็มีเส้นผมด้วยนะ น่ากลัวมาก คือบ้านหลังนี้เนี่ยมีผีด้วยนะ คือตอนนี้เราก็เจอ คนตายแล้วนะคะ ถึงสองคนเลยค่ะ บ้านนี้มันเกิดคดีอะไรขึ้นกันคะเนี่ย ห้อยหัวลงมาเลย เอ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันมีน้ำสีแดงๆออกมาด้วยอะแล้วก็มีแจกันกับต้นไม้ที่ลุมด้วยนะ มีก็ล้างจานแล้วก็มีเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย ตรงนี้ค่ะ มันมีชักโครกที่ล้มลงมาแล้วก็มีเลือดด้วยนะคะออกมาจากชักโครก หมายความว่าคนที่นั่งชักโครกตรงนี้เนี่ยอึออกมาเป็นเลือดแล้วก็ตายมาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะเฮ้ยตรงนี้นะ ก็มีอ่างอาบน้ำที่มีเลือดด้วยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ฉันคาวเลือดมากๆเลยอะฉันคิดว่าฉันควรขึ้นไปข้างบนดีกว่า ฉันน่ะกลัวไอ้ผีห้อยหัวลงมามากเลยอะ โอ้โหและนี่ก็คือชั้นสองค่ะยังมืดว้ายทำไมขึ้นไม่ได้โอ้ไฟไหม้แล้วก็ตรงนี้นะ มีเปียโนด้วยค่ะ บ้านหลังนี้เก่าแก่มากเลยอะโอ้นี่มันห้องอะไรกันเนี่ย อุ้ย ฮะ คือห้องนี้นะ มันต้องเกิดอะไรขึ้นมาก่อน คือตรงนี้น่าจะเป็นห้องของเด็กนะคะ เพราะว่ามันมีเตียงเด็กเนาะ คือเตียงเด็กเนี่ยก็ถูกไฟไหม้เลยนะ โอ้โห แล้วก็มีตุ๊กตาหมีด้วยนะ ตุ๊กตาหมี มีของเล่นด้วย มีเป็ด แล้วก็มีของของขวัญค่ะ แล้วก็ของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีเหลืออีกสองห้องนะ เราไปห้องนี้ก่อนโอ้โห ห้องนี้ไฟไหม้เลยนะ ของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยอะโอ้แล้วก็มีเตียงนอนนะ แล้วก็ตู้หนังสืออะวิเดี๋ยวเราจะมาดูอีกห้อง เฮ้ย ประตูไม่ยอมปิด อันนี้มันเป็นบั๊กเกมหรือว่ามันเป็นว้ายนี่ตรงนี้มันเป็นหลุมนะ หรือว่ามันเป็นบั๊กเกมหรือว่ามันเป็นผีหรือเปล่า เราจะเข้าไปดูในห้องนี้กันเลยนะคะ ว้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย มันเหมือนเป็นผู้หญิงที่ เออ มันเป็นผู้หญิงตายค่ะ เป็นผีนะ แล้วก็ผมยาวอะ่ะ แล้วก็มีเครื่องประดับผมเหมือนกับพวกแบบราชินี พวกกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็โดนฆ่าโดยการเอามีดแทงปากแล้วก็มีเลือดพุ่งออกมาเลยนะเฮ้ยน่ากลัวมาก เออ คือเอ้ย น่ากลัวสุดนะผีตัวนี้เนี่ย แล้วคือข้าวของคือกระจัดกระจายไปหมดเลยนะโหยอุ้ยว้ายโอ้โห แล้วตรงนี้ก็มี ตรงนี้น่ะ เป็นกระจกด้วยนะ น่ากลัวมากเลยอะ ฉันคิดว่าเราควรรีบลงไปดีกว่า เฮ้ยอ้าย เฮ้ย คือบ้านหลังนี้เนี่ยเกิดคดีมาหลายอย่างเลยอะ เอาเป็นว่านะ ตอนนี้เนี่ย ฉันก็ควรที่จะรีบหารถแล้วก็รีบกลับนี่รถของเราอยู่นี่นะ ไม่ไหวแล้วบ้านหลังนี้ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเรานะจะรีบขับรถออกไปจากบ้านหลังนี้เลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วบ้านหลังนี้นะ ลงทางสวนสนุกดีไหมทุกคน ไม่นะ เรามาทางนี้ก็ต้องมาทางนี้นะ ว้ายว้ายว้ายมันมีทางว้าย ไม่ รถเสีย เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้อย่ามาดับอะไรตรงนี้ อุ้ยอุ้ยรถแบนเลยนะ คิดว่าเราต้องไปทางลัดค่ะทางนี้หรือเปล่า เออ ใช่ทางนี้เร็วกว่านะ แต่ว่ารถเรา ว้าย รถเราบูบี้มาก ว้ายโอ้ย ขึ้นเนินไม่ได้นะ คือฉันน่ะไม่ชอบบ้านหลังนั้นเลย แล้วก็มันน่ากลัวมากๆเลยด้วย ถ้าลงทางนี้ได้ไหมว้าย อ๋อนี่ไงมันมีทางลงอย่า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 เพิ่งตก โอเค คือตอนนี้รถเราไม่ไหวแล้วนะ ต้องเอารถไปซ่อมอ่ะ คือตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะ เราก็อยู่บ้านหลังนั้นจนเช้าไม่รู้เลยเราทนอยู่ได้ยังไง น่ากลัวมาก ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านของเราแล้ว แล้วตอนนี้ฉันต้องเอารถไปซ่อมอ่ะ คิดดู แล้วเงินเราก็มีแค่ห้าร้อยว้าย โอ้ย ต้นไม้มันทะลุได้ เดี๋ยวรถเราบักเราจะต้องเอารถกลับมาที่บ้านก่อนค่ะ อ๋อ นี่ไง เฮ้ย คือมันก็ซ่อมรถให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ค่ะ หืม เราก็เช้าแล้วนะ เราก็ก็ยังชั่วเลยนะ แบบเป็นบ้านที่น่ากลัวมากอะ่ะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นเพียงคอนเทนต์นะบ้านหลังนั้นไม่มีอยู่จริง แล้วมันเป็นบ้านที่เราใช้ ไอ ดี แล้วเป็นบ้านที่เราสร้างเองด้วยค่ะ ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นะ เดี๋ยวจะแจกให้ ไหนนะ และนี่ก็คือ ไอ ดี ที่เราสร้างนะคะ เฮ้ย ถือว่าสร้างก็ค่อนข้างยากเลย เอาเป็นว่าถ้าใครที่กลัวเนี่ยเราจะแจก ไอ ดี ให้อีก จะพาทัวร์นะ แต่ว่าเราสร้างคลิปแจก ไอ ดี ไปแล้วก็คือเนี่ยอันเนี้ยว้าย เสียงคลื่นดังมาก คือตรงนี้จะเป็นที่เก็บตู้ล็อกเกอร์นะ แล้วมันจะมีอยู่หลังหนึ่งที่เข้าไปได้ ตู้ล็อกเกอร์หรือว่าตู้คอนเทนเนอร์นะ น่าจะเป็นคอนเทนเนอร์ ก็คือหลังนี้ค่ะ มันสามารถเข้าไปได้นะ แต่ก็สร้างเล็กๆแหละ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ ไอ ดี ก็ไปหาเอาใน short ดูนะ ก็จะลงเป็นคลิปก็หายากหน่อยอะโอเคค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จบแล้วค่ะ อัดยาวเลยนะ วันนี้เป็นละครยาวนะ มีเวลาทาแล้ว